ครับคันนี้โตโยต้าวีโก้นะครับ นะครับอันดับแรกนะครับ เปิดสวิตช์ไฟแดงนะครับ on นะครับ อ่า on แล้วนะครับแดงแล้วนะครับ นี่สวิตช์กระจกนะครับ นี่คือ ขวา ไอ้ตัวนี้คือนี่นะครับลงนะครับ ขึ้นนะครับ ทีนี้มาเบิง ซ้ายนะครับประตูฝั่งหน้าซ้ายนะครับกดแล้วนะครับนี่นะครับกดแล้วนะครับ เดี๋ยวนะครับโอ้ย กดแล้ว อันนะครับกดขึ้นบนลงนะครับ โอเค วิธีเช็คง่ายๆนะครับ อันดับแรกนะครับ อันดับแรกเอา ฝั่งซ้ายนะครับฝั่งซ้ายเลยแกะ แกะเลยนะครับอันนี้แกะแล้วนะครับถอดปลั๊กแล้วนะครับปกติเขาต้องถอดปลั๊กนี่ออกนะครับปลั๊ก ถอดปลั๊กมาแล้ว มันจะมีสายไฟ อยู่ห้าขานะครับห้าขา ห้าขานี่คือขาอะไรบ้าง อันดับแรกเลยครับเช็คง่ายๆก่อนเลย มันจะมี มอเตอร์สองเส้น ไฟ ไฟกาวลบอ่าไอไฟลบสองเส้นจากสวิตช์ฝั่งขวานะครับ แล้วก็ไฟบวก ไฟบวกไอ สวิตช์ on หนึ่งเส้นนะครับ ที่เช็คง่ายๆก็คือเอาหลอดหลอดเช็คนะครับนี่ต้องใช้ หลอดเช็คนะครับหลอดเช็คธรรมดานะครับเอาขาหนึ่ง หนีบกับขาไว้นะครับเพื่อที่หาบวกก้อนนะครับ อันนี้เข้ากันมาเลยครับขีบเลยขีบไปแล้วนะครับอันนี้คือหาบวกนะครับ ขีบเลยครับทีละขา เอ๊บ เอ๊บนะครับบติด หน้ามาแล้วติด นะครับติดนะครับ โอ้ยเงินเนาะ อ่าติดนะครับ อืม อ่าติด โอเค หาเจอแล้วนะครับสีเหลืองบ่มีนะครับที่เราติดนะครับมีขาเดียวนะครับ สีอ่อนสีนี้ขาเดียวนะครับตัวนี้คืออยู่ขากลาง ตัวนี้คือขากลางนะครับเขากะ เอาเมจิกมา mark ไว้ก่อนกันลืมนะครับ ขาที่อะไร ขาที่ ขากลางนะครับโอเคขากลาง อย่างเงี้ยขากลางเนาะมาก็แล้ว mark เสร็จ <coughs> ที่นี่ หาไฟลบสองเส้นจากสวิตช์ฝั่งขวานะครับ ไอ้ฝั่งขวานี่ถ้าเรายังไม่กด เขายังไม่กดสวิตช์สั่งงานนะครับมันจะเป็นกาวมาไฟลบมาสองเส้นนะครับเขาก็ เปลี่ยนจากตัวนี้นะครับคีบออก เส้นนี้เป็นไฟบวกนะครับไฟบวกที่คีบมาจากแบตเตอรี่หน้ารถนะครับ เขาก็ย้ายมา คีบเลยนะครับ อือ คีบเลยไว้นะครับกันช็อตระวังนะครับ หลอดเก้านะครับหลอดเก้าเช็คเลย หลอดเก้าเช็คเลยคีบหาเลยครับบัตร ยากจังน้อยครับมือเดียว ใส่มือเดียว ยากหน่อย จิ้มแต่ละขานะปึ๊บ อ่าขาที่หนึ่ง โอเคขาที่หนึ่ง ขาที่หนึ่งติดนะครับมีกาวมา ไปลบมานะครับโอเค ขาที่สอง บ่มีนะครับขาที่สองบ่มี ขากลางขากลางผ่านเรื่อยนะครับเพราะว่าไฟบวกนะครับ มาอีกขาที่นี่เส้นหนึ่ง ติดนะครับนี่คือ สัญญาณลบมาจากซ้ายจากขวานะครับ ซ้ายสุด ซ้ายสุดโบมี่นะครับมาสรุปแล้ว ขาที่หนึ่ง กับขาที่สี่ คือสัญญาณลบมาจากขวานะครับจากสวิตช์ขวานะครับ ที่นี่ ห้องที่เช็คยังไงว่าสวิตช์ขวาเสียบ่เสียนะครับ เช็คที่ละขางเลยนะครับอันนี้เช็คขางขวาก่อนนะครับ เพราะว่าพวกนี้มันจะอนุกรมกันนะครับ ถ้าขางขวาเสียกระจกซ้ายนี่ก็สั่งงานบ่ได้นะครับ คือเช็คแต่ละขางเลยนะครับ หาหลอดไฟมาครับ หลอดเช็คนะครับหลอดเช็คธรรมดาเขานี่ละบวกลบนะครับบวกลบธรรมดานะครับนี่นะครับธรรมดา อันนี้เขาอันนี้ผมเป็นล้านนะครับเห็ดปลั๊กไปถ่ายแล้วอ่าปลั๊กเสียบซ็อกเก็ตแล้วนะครับเขาจะสามารถบอกกับสายไฟบอกซื่อๆก็ได้ครับบอกนะครับ เสียบไปเรื่อยนะครับขาใดมาจาก มาจาก ขวานะครับที่กล่าวมานะครับ ขาที่หนึ่งเนาะ โอเคขาที่หนึ่งเสียบ ขาที่หนึ่งกับขาที่สี่นะครับเนาะนี่ก็โอเคสี่ ขาที่หนึ่งกับขาที่สี่ โอเคขาที่หนึ่งกับขาที่สี่ อ่า เสียบแล้วนะครับนะเสียบแล้ว เสียบแล้วเอามา test นะครับวันนี้ เอามา test ว่าสวิตช์กระจก ขวานี่เสียบ่นะครับ อ่าไฟอ่อนอยู่นะครับไฟอ่อนอยู่ นี่กดสวิตช์นะครับนี่ กดลง นะ กดหลอดนะครับ กดลงติดนะครับ กดขึ้น ติดนะครับ กดลงติด ขึ้นติด นี่แสดงว่าสวิตช์กระจกขวาบ่เสียนะครับ ขวาบ่เสียทีนี้ เราก็มาเช็ค ทดสอบเบิ่งนะครับว่า ว่าสวิตช์ซ้ายเสียหรือมอเตอร์เสียนะครับ โอเคเราก็หาสายไฟอีก สองเส้นนะครับ หาสายไฟอีกสองเส้นนะครับ หาสายไฟอีกสองเส้น ก็ที่ เส้นหนึ่งก็คือไอ้ นะครับหาสายไฟสองเส้นนะครับ เสียบเลยนะครับเสียบจากไอ้สั่งงานจาก สั่งงานจาก มอเตอร์โดยสวิตช์ขวานะครับ สวิตช์ขวา ขาที่ หนึ่งนะครับ ไอ้ขาที่สองนี่ก็ต้องเป็น มอเตอร์นะครับเขาก็เสียบไปเลย เออช็อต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 ระวังระวัง โอ้ยยากหน่อยนะครับโอเค ที่สองเสียบเข้าไปเลย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเนาะเอาโอเค ที่สองเสียบเข้าไปแล้วนะครับเอา ไม่เส้นหนึ่งนะครับ ไม่เส้นหนึ่งเส้นหนึ่งก็เสียบเลยครับ เสียบ เข้าขา ขาหนึ่งที่เป็นมอเตอร์นะครับแล้วก็เป็นสวิตช์มาจากเป็นไฟกาวมาจากสวิตช์ข้างขวานะครับ ปึ๊บเสียบได้นะครับ อีกขากลางนี่ไฟบวกนะครับ ไม่ต้องมายุ่งกับมันนะครับไม่ต้องมายุ่งกับมันทางขวานี่ อ่าเสียบแล้วนะครับเสียบครบแล้ว ครบแล้วขากลางไฟบวกนะครับเนาะอ่าลองนะบาดนี่ ลองกดสวิตช์นะครับลองนะบาดนี่อ่า กระจกนะครับ โอ้ย กระจกนะครับ อ้าวลงแล้ว ขึ้น อ่าครับเห็นไหมครับขึ้นอ่าลง ขึ้น ลง โอเคนี่ครับ วิธีเช็คง่ายๆนะครับ แสดงว่าการนี้ สวิตช์ กระจก ด้านซ้ายเสียนะครับ สวิตช์กระจกด้านซ้ายเสีย สั่งอะไรมาเปลี่ยนเองได้เลยครับ ชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเช็ควิธีนี้วิธีนี้สามารถเช็คได้ทั้งหมดไอ้ สามประตูนะครับนี่ไอ้ตูหลังนี่ได้หมดนะครับได้หมดเลยนะครับ ถ้าเป็นประตูหน้า ต้องรื้อมอเตอร์เช็คนะครับต้องรื้อประตูเช็คมอเตอร์อย่างเดียวนะครับ โอเคครับคลิปนี้ เอาแค่นี้ครับ